กลับมาตรงนี้
อืม
ทำไมวันนี้ผมจึง intro ว่า คนไทยน่าสงสาร
ค่ะทำไมคะ
ขณะนี้ กำลังบังเกิดสองอารมณ์ไอ้สองอารมณ์เนี่ยไม่ใช่อารมณ์เทศกาลนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เลยนะ
มันไม่มาเนอะ
ไม่ใช่อารมณ์เฉลิมฉลองนะ
เออมันไปไหนหมดไม่รู้นะ
แต่ไอ้สองอารมณ์ที่มันมาปะทะกันนะ
ค่ะ
ในหัวจิตหัวใจของคนไทยณขณะนี้นะอารมณ์ที่หนึ่งคือ อารมณ์กลัวโรค
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ก็เกิดอารมณ์ กลัวกลับมาล็อกดาวน์ประเทศอีกครั้งหนึ่ง
หลอนเลยล่ะ
ทำไมจึงตั้งประเด็นดังนั้นนั่นนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อวานรองผู้ว่ากทม
ค่ะ
คุณเกรียงยศ
อืม ค่ะ
สุดละภา
สุรภาค่ะ
ตั้งโต๊ะแถลง
อืม
ยาวเลย
เออผลประชุมรายละเอียดต่างๆสรุปมาว่า
ยาวเลย ยาวเลย ยาวเลย
อืม
ในคำแถลงอย่างยาวๆของรองผู้ว่ากับเกรียงยศนั้นอ้างอิง 1. คำแนะนำขององค์การอนามัยโลก
ใช่ WHO
2. ข้อปฏิบัติจากมติของสบคชุดเล็ก
ค่ะ
ชุดเล็กก็คือสปก.สบค
ค่ะ
โอเคนะ
ใช่ค่ะ
อ้างอิงอนามัยโลก
สองเหตุ
อ้างอิงสบก.
สองแหล่งสองแหล่ง
สบค
ค่ะ
ดังนั้นผู้ว่ากทมอัศวินขวัญเมืองบิ๊กวินจึงตัดสินใจ
ค่ะ
ยกเลิกการจัดเคาท์ดาวน์ยกเลิกการจัดสวดมนต์ข้ามปี
อืม
เฉพาะในส่วนที่จัด
โดยกทม
โดยกทม
กรุงเทพมหานคร
เอกชน จะจัดก็จัดถ้าได้รับอนุญาต
ค่ะ
ได้รับอนุญาตก่อนหน้านี้
อืม
ก็จัดต่อไปได้แต่
ใช่ค่ะแต่ต้อง
ต้องยกระดับมาตรการนะ
ใช่ค่ะ
ฟังคุณเกรียงยศพูดดังนั้นคล้ายกับว่ามาขอใหม่ไม่ให้ละ
ไม่ให้ละสงสัยอด
ทันทีที่ เป็นข่าวกระจายกันออกไปกทมสั่งยกเลิกเคาท์ดาวน์สวดมนต์ข้ามปี
อืม เซ็งแซ่เลยสิหลายคนก็สับสนแล้วที่อื่นล่ะจังหวัดอื่นล่ะจะภาวะตามกันไหมจะมีคำสั่งแบบนี้ไหมนี่คิดกันไปเยอะเลยนะ
โอ้โห โอ้โห งานที่จัดโดยเอกชนจะว่าอย่างไร
อืม เขาทุ่มเงินเยอะนะเอกชนอ่ะ
ปากรัฐปากกทมก็บอกว่าเลิกเฉพาะที่รัฐจัดเฉพาะที่กทมจัด
ค่ะ
เอกชนจะจัดก็จัดแต่มาตรการเยอะแยะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ COVID free setting อืม
ประมาณนั้นมาตรการเยอะแยะนะป ระมาณนั้น ดังนั้นมันจะเกิดแรงทางจิตวิทยาสิ
อืม
มันกระแทกไปทั่วประเทศเลย เอ๊ะ พูดอย่างนี้แปลว่า
กดดันให้เอกชนเลิกจัดงานหรือเปล่า
กดดันให้เอกชนต้องเลิกจัดด้วยหรือเปล่า
เออเนี่ยเขาแปลกันแบบนี้อืม
2 จากกทมจะกระจายไปยังต่างจังหวัดด้วยหรือเปล่า
เออพอเห็นกทมประกาศแบบนี้เดี๋ยวจังหวัดอื่นเอาบ้างนะอืม
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเขา อันน่ะยกเลิกเคาท์ดาวน์ยกเลิกปีใหม่ทำให้เสียอารมณ์
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขากลัวมากกว่านั้นก็คือมันจะลามถึงขั้นกลับมาล็อกดาวน์ประเทศกันอีกครั้งหนึ่งที่เขากลัว
หลังปีใหม่ไงหลังปีใหม่แล้วช่วงกลางมกราคมเนี่ยเขากลัวมากอืม
ที่เขากลัวที่เขากลัว ว่ากันไปแล้วมันก็น่าสับสนนะ
ค่ะ
ไปดูสักนิดสิครับ
อืม
เริ่มจาก คำแถลงจากกทมก่อน
ค่ะ
แถลงเสร็จสรรพเรียบร้อย ทีมงานของกทมเขาก็ทำเป็น
เพจออกมาใช่ค่ะ
อินโฟกราฟิก เขาก็ทำเป็นอินโฟกราฟิกไฮไลท์สิ่งที่แถลงแล้วก็โพสต์ขึ้นโซเชียลมีเดีย
ใช่สั้นๆง่ายๆเหมือนสรุปให้เข้าใจง่ายๆในแผ่นเดียวเนี่ยแหละ
ถูกต้องผมจะโฟกัสไปที่อินโฟกราฟิกของกทมก่อน
ค่ะ
เขาบอกว่า
กรุงเทพมหานครแจ้งยกเลิกการจัดกิจกรรมปีใหม่แล้วก็มี2ข้อใหญ่ๆนะงดเฉพาะสวดมนต์ข้ามปีตักบาตรปีใหม่ณลานคนเมืองและกิจกรรมที่สำนักงานเขตเป็นเจ้าภาพจัด
หมายความว่างานไหนที่จัดโดยกทมและสำนักงานเขตเลิกให้หมด
กทม งดเลยใช่เลิกเลยงดเลยจ้ะ
ไอ้ที่ไม่งดคือ
ที่ไม่งดก็คืองานปีใหม่ที่เอกชนหรือหน่วยงานอื่นขออนุญาตไว้โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
สองประเด็น ขอใหม่ไม่ได้แล้ว ประเด็นที่สอง ที่ได้รับอนุญาตไปแล้วอยากจะจัดก็จัดจะจัดต่อก็จัดได้แต่
เคร่งครัดนะ เคร่งครัดนะ
เฮ้ยเคร่งครัดนะ ตรวจถี่ยิบเลยนะอ่ะโอเค
จำกัดคนนี่อาจจะไปยืนคุมเลยนะกี่ตารางเมตรต่อหนึ่งคนนี่ต้องไปคุมเฝ้ากันเลย
ก็อย่างที่กราบเรียน อาการตระหนกเล็กๆนี่เริ่มกระจายตัว
ค่ะ
มันเป็นสัญญาณว่าเอาโรคไม่อยู่หรือเปล่ามันเป็นสัญญาณว่าช็อตที่2ก็คือล็อกดาวน์หรือเปล่า
ค่ะ
ในเวลาต่อมา โฆษกรัฐบาลอ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่สิครับ ในเวลาต่อมาศูนย์ข้อมูลโควิด
ศูนย์ข้อมูลโควิด -19
ของกรมประชาสัมพันธ์แต่คราวนี้เป็นกลไกกรมประชา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ทำอินโฟกราฟิกตอกย้ำชี้แจง คำสั่งของกทม
ใช่ค่ะ
มีสาระว่า
กทม.สั่งหน่วยงานในสังกัดงดจัดงานปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีทุกพื้นที่เอกชนประสงค์จัดงานต้องคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิดก็ในข้อมูลเดียวกันนั่นแหละแต่อาจจะภาษาการเขียนกับภาพที่ไม่เหมือนกัน
โอเค สิ่งที่สื่อข่าวส่งความออกจากกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
และกรุงเทพมหานครไปในโทนทางเดียวกัน
ใช่ค่ะที่ทางเดียวกัน
แต่คราวนี้ไปดูโฆษกรัฐบาลครับ
โฆษกธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เห็นคนเขาหวั่นไหวกันเยอะเรื่องเลิกเคาท์ดาวน์จะลามไปสู่อะไรต่อมีอะไรอย่างไรหรือไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
โฆษก รัฐบาลก็ออกมาชี้แจงเลย
ค่ะ
ฟังให้ดีนะ ชี้แจงสอดคล้องไปในทางเดียวกันกับกรมประชาสัมพันธ์กทมหรือไม่หรือไปกันคนละทาง
อ่ะ
เชิญครับ
นี่เลย ทราบว่ากทม.งดจัดเพียง2งานคือ 1 งานสวดมนต์ข้ามปีที่ลานคนเมืองและ 2 งานรื่นเริงที่ถนนลาดย่าส่วนภาคเอกชนที่ได้ยื่นขออนุญาตจัดงานในพื้นที่กทม.และได้รับอนุญาตแล้วสามารถจัดงานได้ธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาล 23 ธันวาคม 64
ด้วยความเคารพมันไปในทางเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยฟังให้ดีฟังอีกที
ตกลงมันงดแค่ 2 ที่
อินโฟกราฟิกของกรุงเทพมหานคร ระบุว่างด
ทุกพื้นที่
สวดมนต์ข้ามปีตักบาตรปีใหม่ณลานคนเมืองงดกิจกรรมที่สำนักงานเขตเป็นเจ้าภาพจัด
ทุกเขต
งดมันทั้งหมด
ทุกเขตกทม50เขต
แต่
คุณธนกรบอก2 งาน
คุณธนกร กทมงดจัดแค่2งาน
ก็คือสวดมนต์ข้ามปีที่ลานคนเมืองกับงานรื่นเริงที่ถนนลาดย่า
แสดงว่างานปีใหม่งานสวดมนต์
จะเขตอื่น
สำนักงานเขตอื่นๆจัดได้ใช่ไหม
จัดได้ หรือเปล่า
ไม่เข้าใจ
หรือเปล่า
ไม่เข้าใจ
ค่ะ
ไม่เข้าใจ ไปกันที่เลขาสมช.ทำหน้าที่ผอ.สปก.สบค.
สบค
เสไก่ พลเอกสุพจน์มาลานิยม
ค่ะ
นี่ก็ไปกันอีกทางหนึ่ง เห็นคนเขาตั้งคำถามกันเยอะ ท่านเสไก่ท่านโยนทิ้งเลย
ทำไมกทม
หมายถึงว่าโยนทิ้งให้พ้นจากตัวเลยนะ ด้วยการออกมาพูดสั้นๆว่า
การยกเลิกการจัดกิจกรรมปีใหม่และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่ลานคนเมืองในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้น ถือเป็นเรื่องของความไม่พร้อมในสถานที่โดยไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายของสบคแต่อย่างใดพลเอกสุพจน์มารานิยมผอ.สบก.สบค 23 ธันวาคม 64ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
มันอะไรยังไง
เอ๊ะตอนประชุมวงเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เกรียงยศรองผู้ว่ากทมพูดชัดเจน ยกเลิกครั้งนี้1อ้างอิงคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก
ค่ะ ที่ประชุม
2 อ้างอิงข้อปฏิบัติตามมติของสบคชุดเล็ก
ชุดนี้ใช่ไหม
จะไปรู้เหรอ
ชุดเดียวกันใช่ไหม
ผมไม่รู้
สปก.สบค.
ผมไม่รู้ กลไกที่สร้างมันขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เรื่องสบคเรื่องโควิดมันเยอะเหลือเกิน จำไม่หวาดไม่ไหว
อยู่กี่วงเนี่ยแล้วทำไมคุยแล้วมันไม่ตรงกันงงภาษาประชาชนใช้คำว่าเป็นงงค่ะเป็นงงจริงๆ
สับสนอลหม่านภาคธุรกิจเอกชนเขาก็สับสนอลหม่านอย่างที่รู้กันนะครับ
ใช่ เขางงเลยอ่ะเขาไม่รู้จะยังไงเขาขอตั้งหลักก่อนอ่ะ
เอากันอย่างนี้ ถ้าพูดถึงภาคเอกชน ถ้าพูดถึงเคาท์ดาวน์ปีใหม่ ก็จะมีอยู่3ที่ก็จะมีอยู่3ค่ายที่เขาจัดกันแบบใหญ่โตมโหฬาร
ค่ะที่ผ่านมา
ลงทุนกัน จุดละ เป็นหลักหลายร้อยล้านนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์จัดและยืนยันด้วย
ราชประสงค์
ใช่ค่ะเขายืนยันจัดนะคะนี่มีข่าวออกมาต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ละ
โอเค โอเค แต่ก็ไม่แน่หรอก <laughs> โค้งสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น
หมายถึงก่อนที่จะมีเหตุการณ์เมื่อวานเขายืนยันว่าเขาจัดและเขาตระเตรียมอะไร
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า ค่ายที่2ก็คือไอคอนสยาม
ไอคอนสยามก็ทุ่ม100 ล้านอ่ะจัดนะคะเหมือนทุกปีนะคะ
ค่ายที่ 3ก็คือไทยเบฟเบียร์สิงห์เจ้าสัวเจริญ
นวัตกรรมอะไรต่างๆค่ะ เอเชียทีคก็ยังเงียบๆ
ปกติเขาก็จะจัดโดยใช้เอเชียทีคริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็น center
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงโครงข่ายเครือข่าย อี อีกหลายสถานที่เรียงร้อยเป็นแพ็กเกจในการจัดแคมเปญเคาท์ดาวน์ปีใหม่
ค่ะ แต่ปีนี้ไปดูเงียบไป
ปีนี้เอเชียทิกเงียบเลยจัดไม่จัดไม่แน่ใจ
เงียบเลยเพราะมีแค่ 2ที่ที่เขาประกาศนะคะ
แต่ไอ้ที่ประกาศชัดเจนก็คือไอคอนสยามแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ เขาขออนุญาตกทมไง
ว่ากันที่จริงนะ วันนี้ไอคอนสยามเขาจะต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ค่ะ
เป็นการตอกย้ำเรื่องเคาท์ดาวน์ที่จะจัดขึ้นที่ไอคอนสยาม
แหมทุ่มขนาดนี้
ปรากฏว่าไอคอนสยามแจ้งยกเลิกการแถลงข่าวกระทันหัน
ค่ะ แถลงข่าวด่วนเลย ใช่หลังจากสับสนกับข่าวเมื่อวานนี้แหละที่กทมออกมาประกาศเขาเลยไม่แน่ใจว่าทิศทางจะไปทางไหนอย่างไร
เพราะไอคอนสยามก็สับสนกับชีวิต
<laughs> เหรอ
มันอะไรอย่างไรขอสอบทานในเชิงนโยบายกับภาครัฐ ชัดๆให้มันนิ่งเสียก่อนแล้วค่อยขยับ
คง ขอรอดูท่าทีวันนี้ก่อนเดี๋ยวชัดเจนเลยคงจะแถลงกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเดินไปทางไหนต่อค่ะ